HUAWEI เปลี่ยนเกมด้านสมาร์ทวอทช์ Watch GT 6 Series มาพร้อมแบตนานสุด 21 วัน แต่ราคาเริ่มต้นเพียง 6,990 บาท และนี่คือสิ่งที่คุณคงจะพลาดดีไซน์ทันสมัยฟีเจอร์ออกกำลังกายครบวงจร และระบบดูแลสุขภาพที่ละเอียดอ่อนทุกอย่างมาพร้อมในราคาที่น่าตื่นตาตื่นใจ HUAWEI ผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับโลกประกาศเปิดตัว HUAWEI Watch GT 6 Series ซีรีส์ล่าสุดที่ผสานความทันสมัยความสามารถในการออกกำลังกาย และระบบดูแลสุขภาพเข้าด้วยกันอย่างลงตัวด้วยดีไซน์ใหม่ที่ยกระดับขอบจอให้กว้างขึ้นหน้าจอสว่างสูงสุด 3,000 nits และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานถึง 21 วันซีรีส์นี้มาพร้อม 3 รุ่นให้เลือกตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ทันสมัยหน้าจอกว้างชัดเจน HUAWEI Watch GT 6 Series มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและสวยงามขอบจอกว้างขึ้นพร้อมขอบหน้าปัดแบบยกสูงที่ปรับตำแหน่งตัวเลขไปด้านข้างทำให้หน้าจอมีอัตราส่วนที่ใหญ่ขึ้นและมุมมองกว้างขึ้นหน้าจอ AMOLED มีความสว่างสูงสุดถึง 3,000 nits ช่วยให้มองเห็นข้อมูลได้ชัดเจนแม้อยู่ภายใต้แสงแดดจ้า ฟีเจอร์ออกกำลังกายครบวงจรสำหรับคนที่รักการออกกำลังกาย HUAWEI Watch GT 6 Series มาพร้อมโหมดออกกำลังกายมากกว่า 100 รูปแบบครอบคลุมทั้งการวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำสกีกอล์ฟและออกกำลังกายในร่มพร้อมโค้ช AI ส่วนตัวที่ช่วยวิเคราะห์และแนะนำโปรแกรมออกกำลังกายเฉพาะบุคคล ระบบ Huawei Sunflower Positioning System 2.0 ยกระดับความแม่นยำในการระบุตำแหน่งจาก 10 เมตร เป็น 8 เมตร ด้วยการรองรับดาวเทียม 6 ระบบ ช่วยให้ประสบการณ์การปั่นจักรยานเหนือกว่า เพราะเป็นสมาร์ทวอทช์เรือนแรกที่รองรับ Cycling Virtual Power คำนวณกำลังเสมือนจริงด้วยความแม่นยำสูง ดูแลสุขภาพแบบครบวงจร HUAWEI Watch GT 6 Series มาพร้อมระบบ TruSense สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าใหม่ล่าสุด ช่วยตรวจวัดสุขภาพอย่างแม่นยำและครอบคลุมพร้อมระบบ TruSleep สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าติดตามคุณภาพการนอนหลับเชิงลึก และระบบ Emotional Wellbeing วิเคราะห์ 12 สภาพอารมณ์ช่วยตรวจจับและประเมินความเครียดและอารมณ์แบบเรียลไทม์พร้อมให้คำแนะนำในการผ่อนคลาย แบตเตอรี่นานสุด 21 วัน HUAWEI พัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ High Stack ที่เพิ่มความหนาแน่นของแบตเตอรี่ได้ 37%และเพิ่มความจุได้ 65%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานสูงสุด 21 วัน ราคาและโปรโมชั่น HUAWEI Watch GT 6 Pro 46 มิลลิเมตร เริ่มต้น 14,990 บาท HUAWEI Watch GT 6 46 มิลลิเมตร เริ่มต้น 6,990 บาท HUAWEI Watch GT 6 41 มิลลิเมตร เริ่มต้น 6,990 บาท ซื้อระหว่าง 2 ตุลาคม 2568 ถึง 2 พฤศจิกายน 2568 รับของสมนาคุณมูลค่ารวมสูงสุด 8,146 บาท คำถามที่น่าสนใจ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 6,990 บาท HUAWEI Watch GT 6 Series จะเปลี่ยนแปลงตลาดสมาร์ทวอทช์ได้อย่างไร คุณคิดว่าฟีเจอร์ไหนของ HUAWEI Watch GT 6 Series ที่น่าสนใจที่สุด และคุณจะเลือกซื้อรุ่นไหนเพราะเหตุผลอะไร